วันนี้ทำไมใหญ่บวมบึ้มมากเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้คือ day ที่สิบสี่แล้วนะคะ มาโดยไม่ได้บอกกล่าว มาโดยไม่ได้นัดหมาย เพราะว่าแต่ละ day แต่ละวันไม่เคยตรงเวลาเลยนะคะ เวลาก็ไหลไปตามเรื่องตามราวไปช่างมันเถอะ เพราะว่าสิ่งที่ต้องการคือให้ทุกคนกลับมาดูในภายหลังนั่นแหละนะคะ จึงไม่ต้องรอคอยว่าใครจะมาและไม่ต้องรอคอยว่าใครจะไปนะคะ ด้วยความที่ว่าในอดีตการเนี่ย เวลาทำคลิปวิดีโอ มันจะต้องโหลดกันเป็นวันเป็นคืนนะคะ ถ้าไลฟ์สดเนี่ย พอพูดจบโหลด มันก็เสร็จในทันทีในเวลานั้นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวิธีนี้แทนเพื่อที่จะย่นระยะเวลาในการทำงานนะคะ มี มี อ่า มีเรื่องราวประมาณนั้นแหละนะคะ ที่จะ ที่ถึงได้มาเปลี่ยนเป็นไลฟ์โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องรอคนดู ไม่ต้องรอคน อ่า อะไรนะ ที่ตามกันในแต่ละวันนะคะ ถ้าเกิดมาเจอก็ดูไป ถ้าเกิดมาไม่เจอก็ดูย้อน หรือถ้าเกิดว่าไม่ดูย้อนหรือไม่ ไม่เจอทั้งหน้าแล้วก็ทั้งหลังก็โอเคก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ใครที่ติดตามช่องนี้นะคะ ตื่นรู้วันละหนึ่งเรื่องที่ครูนำมาแบ่งปันนะคะ ชีวิตเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เพราะสิ่งนี้ประสบมาเอง เจอมาเอง ศึกษาเรียนรู้มาแล้วก็มาเปรียบเทียบมาใช้ มาใช้กลยุทธ์ต่างๆที่ได้เรียนมาที่ได้ล้มลุกคลุกคลานมา ปรากฏว่ามันเห็นผล มันใช่ มันได้ มันไปต่อ มันเดินหน้าต่อได้ มัน อืม โอเคนะคะ ฟังไปแล้วจะรู้เองนะคะ วันนี้เราจะมาตื่นรู้ในเรื่องของอุปสรรค ทำไมเราต้องตื่นเรื่องอุปสรรคนะคะ เพราะอุปสรรคนี่แหละ มันขัดขวางชีวิตไม่ให้เราไปต่อนะคะ เดี๋ยวทบทวน ทบทวน เอ้า สวัสดีหรือยังนะคะ สวัสดีพี่น้องช่องแสงแรกแห่งอรุณรุ่งทุกท่านเลยนะคะ อ่า อยากจะพูดในเรื่องของ อ่า ความหมายเจตนานะคะ ที่ ที่ทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผู้คนบนดาวโลกของเรานะคะ ได้มีกำลัง ได้มีพลัง ได้เป็นแสงแห่งอรุณรุ่งของตัวคุณเอง เพราะไม่ว่าเรานะคะ จะเจออะไร ใหญ่หลวงแค่ไหนสำหรับชีวิตที่ผ่านมาที่เป็นอุปสรรค ก็ตัวเราเองนี่แหละค่ะ ที่เป็นผู้ที่จัดการที่พิชิตที่พาตัวเองนะคะ ก้าวข้ามไปในระดับขั้นในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดให้ตัวเราเนี่ย เติบโตแล้วก็ไปต่อ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มารวดเร็วมากเลยนะคะ มา เก้าพัน คนแล้วนะคะ โอ้โหนะคะ คาดไม่ถึงนะคะ ชีวิตที่คิดไม่ถึงนี้เจอแบบแบบทุกวันรายวันเลยนะคะ วันนี้ว่าจะมาแบบว่าซอฟต์ๆเบาๆนะ เพราะว่าเวลาที่แบบว่าใส่พลังเยอะเนี่ย บางคนรับไม่ได้นะคะ ภาชนะเล็กนะคะ ภาชนะเล็กแล้วก็แตกเลยนะคะ พอได้แบบว่าใส่พลังงานชาร์จพลังงานใส่ energy เข้าไปปรากฏว่าไประเบิดตัวเองนะคะ วันนี้จะไม่นานแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไป ต้องไปช้อปปิ้งนะคะ วันนี้จะต้องไปช้อปปิ้งนะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ อ่า ด้วยความที่ว่าจอกับครูเนี่ยคือไกลกันนะคะ บางทีก็อ่านไม่ อ่านไม่ค่อยจะชัด ตกงานนั่นแหละค่ะ ตกงาน เมตตาม อ๋อ ตกงานแล้วก็เข้ามาฟังใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะตกงานหรือไม่ตกงานนะคะ ช่องนี้ให้พลังเต็มนะคะ เต็มเหนียวไม่ว่าคุณจะทำอะไรประกอบอาชีพอะไรนะคะ ไม่ว่าครูจะไป ไม่ว่าคุณจะเป็นโค้ช เป็นครู เป็นแม่ค้าออนไลน์ เป็น อ่า นักธุรกิจ เป็นแม่ค้าตลาดนัด เป็นอะไรฟังได้หมด เพราะว่าสิ่งที่ให้นะคะ มันเป็นสากล ไม่ว่าคุณจะเป็นชนชาติไหนชนเผ่าไหนนะคะ ฟังช่องนี้แล้วลุกเป็นไฟทุกคน โอเคไหมคะ คุณจะลุกเป็นไฟนะคะ ใครที่ว่าอ่อนแออ่อนดอยนะคะ ใจยังไม่ใหญ่นะคะ ใจยังเล็กๆ ใจยังไม่พองนะ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับช่องนี้เพราะอะไร เพราะคุณอาจจะลืมตัวตนเก่าหรือหลงไปเลยนะคะ หลงว่าคุณเป็นใครนะ หลังจากที่คุณฟังจบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเอาโอเค เอามาขำๆ น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ วันนี้ วันนี้มีนักเรียนบางท่านนะคะ บอกว่า เขาเจออุปสรรค ยาวนานมาแล้ว เขาถามว่าอุปสรรคที่เขาเจอน่ะมันเป็นกรรมเก่า โอ้โห เล่นแรงมากเลยนะ กรรมเก่าตั้งแต่อดีตชาติเลยนะ มันเป็นกรรมเก่าที่ฉุดกระชากลากเขาลง ทำไมมันถึงเป็นอุปสรรคที่เกิดมาแบบเนี้ย ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอีกแล้วก็ซ้ำแล้ว เราจะก้าวข้ามอุปสรรคนี้ได้อย่างไร นะคะ ครูจะบอกแบบนี้นะคะ อุปสรรค ไม่ว่าคุณนะ ไม่ว่าคุณจะลุกขึ้นทำมาหากินหรือว่าคุณนั่งอยู่เฉยๆอ่ะ อยากจะบอกว่าอุปสรรคมันมีวางอยู่แล้วน่ะ บนดาวโลกเนี่ย ถ้าคุณจะเดินทางไปทางนี้ ไปทิศนี้ คุณจะเจออุปสรรคบนเส้นทางนี้ ถ้าคุณนั่งอยู่นิ่งๆ อุปสรรคคุณก็ เห็นอยู่ตรงนี้แหละ ข้างหน้าคุณนี่แหละ ถ้าคุณเดินทางไปทางทิศ อีกทิศหนึ่ง อุปสรรคมันก็จะโผล่อยู่ตรงนั้นแหละ เต็มไปหมดเลย เพราะอะไรคะ ต่อให้คุณมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเอาเอาแบบแรงๆ ช่องนี้คือช่องแรงมากนะคะ ถ้าคุณใจไม่เด็ดไม่ต้องมาดูนะคะ เชิญช่องอื่นได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าต่อให้คุณไม่ได้มีชีวิตอยู่บนดาวโลกดวงนี้ อุปสรรคที่ดาวโลกนี้มันมีทุกวัน โอเคไหมคะ และ วิธีการ วิธีการที่จะทำให้อุปสรรค มันหายไป เอาให้มันตายไปจาก วิญญาณของคุณเลย เอาแบบนี้ไหมนะคะ ถ้าไม่แรงไม่ใช่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้แรงสอนถึงพริกถึงขิงเอาให้ถึงระดับจิต วิญญาณ นะคะ เพราะถ้าไม่ถึงจิต ชีวิตมันเปลี่ยนยากบอกไว้เลยนะคะ เอาต่อไปนะคะ คุณห้ามกระพริบตานะคะ ในขณะที่ครูกำลังถ่ายทอดเนี่ย ข้อมูลมันจะไหลมาต่อเนื่องเนี่ย บางทีมันจะสต็อปไม่ได้นะคะ มันจะไหลต่อเนื่อง ถ้าคุณจะจัดการให้ อุปสรรคมันตายไปจากจิตวิญญาณของคุณ คุณ เดี๋ยวขอเบรกโฆษณาก่อนนะคะ ขอเบรกโฆษณาก่อนนะคะ ถามคุณก่อนนะคะ อุปสรรคของคุณ เอาจริงๆนะ อุปสรรคมันใหญ่ หรือใจคุณมันเล็ก สิ่งนะคะ สิ่งที่แข็งแรงที่สุด ในโลก ในโลกสามมิติ สิ่งที่แข็งแรงที่สุด คือจิตที่ผ่านการฝึกฝน และสิ่งที่อ่อนแอที่สุด คือจิต ที่ในที่ไม่ได้ผ่านการฝึก ข้อต่อไปเลยค่ะ สรุปเลยนะคะ สรุปแล้วว่า อุปสรรค ไม่ใช่สิ่งที่แข็งแรงที่สุด ที่มันแข็งแรง เพราะว่าคุณไปให้ค่ามัน ทำไมคุณจึงไปให้ค่ามัน เพราะว่าสายตาคุณไปมอง สมองคุณไปจับ จิตคุณไปโฟกัส ใจคุณมันปวด แล้วคุณเอาตัวเองกระชากออกมาจาก อุปสรรคไม่ได้ วิธีการที่จะเอาอุปสรรคออกไปจากชีวิต กระจอกมากค่ะ และขอให้คุณตื่นรู้ณวินาทีนี้เลย อุปสรรค มันอยู่ของมันเฉยๆ มันอยู่ของมันดีๆ แต่สมองของคุณดันทะลึ่งไป คิดมัน เอาสายตาไปมองมัน เอาจิตไปจับมัน แทนที่มันจะอยู่ตรงนั้นอยู่ที่นั่น คุณเอามาใส่ในจิตในวิญญาณของคุณ ทำไม ไปต่อค่ะ วิธีการที่จะ ให้มันหายไปจากจิตวิญญาณของคุณ เป้าหมายของคุณคืออะไรคะ เป้าหมายของคุณ ขอให้นะคะ ขอให้คุณเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนความมุ่งมั่น เปลี่ยนแรงโฟกัส เปลี่ยนแรงปรารถนา ที่เอาไปวางกับอุปสรรค กระชากมันออกมาแล้วไปวางที่เป้าหมายของคุณ เข้าใจไหมคะ แค่เปลี่ยนทิศเอง จริงๆแล้วอ่ะ เราถูกสมองหลอก หลอกมาตั้งแต่เกิดเลย หลอกมาตั้งแต่เด็กๆ หลอกมาตั้งแต่ในท้องในครรภ์เลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องเราเจออะไรยังไง เด็กน้อยที่อยู่ในครรภ์เขาก็ได้ยินหมด พ่อแม่บ่นกลด่าปัญหาเรื่องเงินทองอะไรต่างๆนานา เราได้ยินมาหมด เราก็จำมาหมดเลย เสพติดชีวิตติดลบมาตั้งแต่เกิดมาเลยนะคะ แล้วสมองของเราก็กลายเป็นความเชื่อ ร่างกายของเราก็เจอสิ่งต่างๆ กลายเป็นอุปสรรคฝังเข้าไปในร่างในเซลล์แบบอัตโนมัติ กายของเรากลายเป็นกายที่ฉลาดกว่าจิต กายที่ฉลาดกว่าจิตหมายความว่าอย่างไรคะ หมายความว่าเธอตื่นขึ้นมาเธอก็ action อัตโนมัติ โดยที่จิตยังไม่ได้สั่งเลยว่าอันนี้ฉันชอบหรือฉันไม่ชอบ อันนี้ฉันเอาหรือฉันไม่เอา ลุกขึ้นอะไรที่เป็นอัตโนมัตินะคะ ร่างกายของคุณเสพติดจนเคยตัวจนเคยชิน สมมุติ ตื่นขึ้นมานะคะ ปากก็ขยับไปแล้ว อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ดี อันนั้นก็เป็นอุปสรรค อันนี้ก็เป็นอุปสรรค อุปสรรคท่วมท้น ปากเป็นอัตโนมัติด้านลบ เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าร่างกายของเราเสพติดอัตโนมัติในสิ่งที่เราไม่รู้ตัว มันคืออะไรคะ มันคือคำสาปตัวเราเอง วิธีการก็บอกเมื่อสักครู่ค่ะ จงเอาความคิด เอาจิตใจ เอาความรู้สึก ไปวางไว้ที่เป้าหมายของเรา อย่าให้อุปสรรคใหญ่เกินใจคุณ จงอยู่ในความสงบนิ่ง ที่มีแต่ความผาสุกแบบทรงพลัง มันยากไหมคะ อย่าว่าแต่ยากเลยค่ะ มันโคตรยากใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกจิต ฝึกจิตนะคะ คนที่ฝึกจิตคือคนที่แข็งแรง คนที่แข็งแกร่ง คนที่ทรงพลัง ไม่ว่าจะอยู่ในความเงียบหรือความไม่เงียบนะคะ เขาผู้นั้นจะเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ในทุกเซลล์ในทุกพลังงาน พร้อมที่จะเสกสร้างเนรมิตชีวิต สิ่งที่คุณจะทำให้เอาอ่าสิ่งที่ทุกส่วนนะคะ ทุกส่วนในมวลพลังงานของคุณขยับจากอุปสรรคไปสู่เป้าหมาย แล้วก็โฟกัสที่เป้าหมายแรงๆ มันผ่านการฝึกจิตอย่างขั้นสุด และถ้าคุณจะถามว่าใช้อะไรในการกระชากแล้วไปวางที่ใหม่ ขอวันนี้จะให้สองตัวนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ เขาเรียกว่าพรสวรรค์ คุณจงใช้พรสวรรค์ของคุณนะคะ พาตัวคุณเองไปดื่มด่ำกับเป้าหมาย อย่างน้อยๆที่สุดที่คุณทำให้ตัวเองน่ะ สัมผัสได้ถึงเป้าหมายที่คุณจะได้เนี่ย คุณต้องพาตัวเองดื่มด่ำกับความสุขให้ได้ เป้าหมายมันยังไม่เกิดหรอก ให้มันเกิดในสนามควอนตัมฟิลด์ให้มันเกิดในความรู้สึก ให้มันเกิดในดวงจิต ให้มันเกิดในจินตนาการ ให้มันเกิดในภาพในสวรรค์ในวิมานในสนามที่เป็นสนามพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ คุณให้สนามนั้นเป็นสนามพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อนุญาตให้มนุษย์ตนใดเข้าไปแทรกแซง คุณทำได้หรือไม่ ถ้าคุณทำได้แสดงว่านั่นคือพรสวรรค์ชั้นเลิศที่คุณติดมา และขอบอกว่าพรสวรรค์นี้มีติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่เกิด วันนี้เล่นยาวเลยยังไม่ได้ขายคอร์สเลยนะคะ ใครที่ยังทำไม่ได้นะคะ ขอกรุณาไปลงคอร์สจ่ายค่าหน่วยกิตนะคะ คอร์สสร้างผลลัพธ์ในชีวิต เปลี่ยนโชคชะตาชีวิตด้วยกฎแห่งแรงดึงดูดขั้นเทพนะคะ คอร์ส ห้าพัน บาทเริ่มสอนวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ อันนี้โฆษณานะคะ แล้วก็เหลืออีกแค่ ห้า ที่นั่งนะคะ ไม่รับแล้วเพราะว่าตรวจการบ้านไม่ทันนะคะ แล้วก็อีกคอร์ส วี ไอ พี เหลือเหลืออีกที่นั่งเดียวที่จะจองให้เพราะว่าอีกคนนึงอ่าเขาขอเรียนก่อน เพราะว่าเขามีภารกิจจัดให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเหลือที่นั่งเดียวไม่อนุญาตให้ลง เพราะว่าความ ความใส่ใจนะคะ ความใส่ใจในทุกๆคนต้องละเอียดถี่ถ้วนพอสมควร เพราะว่าสิ่งที่คุณจ่ายมา ถ้าเทียบกับท่านอื่นๆ อื่นๆที่คุณไปสืบค้นในสามดินแดนโลกธาตุคุณไปสืบเลย ราคาจะแพงมหาศาล คุณไม่สามารถแตะต้องได้นะ ถ้าคุณยังก้าวข้ามเรื่องเงินไม่ได้นะคะ อันนี้คืออยากจะช่วยเหลือแบ่งปัน และการเปลี่ยนชีวิตของคุณน่ะ มันคือ มันคือภารกิจของครูที่ออกมาแบ่งปันนะคะ เพราะฉะนั้นไปลงทะเบียนเรียนนะคะ อ่า คอร์สการใช้กฎแห่งแรงดึงดูด ห้าพัน บาท คอร์ส วี ไอ พี เปลี่ยนชีวิตคุณแบบชนิดที่ว่าคุณจะตามหาคนเก่าของคุณไม่ได้อีกเลย หมื่น หมื่นบาทนะคะ แล้วก็หลังจากที่ในเดือนหน้าหรือเดือนต่อต่อไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคอร์ส แล้วก็เพราะว่าจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้วนะคะ ถ้าใครที่อยู่หัวหินนะคะ กรุณาส่งเสียงด้วยนะคะ อาจจะไปเยี่ยมเยียนกันนะคะ โอเค โฆษณายาวไปแล้ว ถึงไหนแล้วนะคะ ที่รักทุกคน ถึงเรื่องของการใช้พรสวรรค์ในการพาตัวเอง เอาความรู้สึก เอาความต้องการ เอาแรงปรารถนา เอาทุกๆพลังงานทุกอนูเซลล์คุณรวบรวมทั้งหมด ส่งพลังไปที่ไหนคะ ที่เป้าหมายชีวิตของคุณ เป้าหมายชีวิตนะ อันนี้ขอบอกเป็น คือด้วยความที่ว่าเจอมา เป็นคนที่ทำงานมาเยอะ แล้วมันไม่ได้เยอะแบบยิ่งใหญ่มหาศาลอะไรนะ ทุกคน เอ่อ เหมือนกับทำงานหลายหน้า จะบอกทุกคนแบบนี้ ข้อเสียของมันอ่ะ มันจะทำให้พลังที่เราใส่ออกไปในแต่ละงานอ่ะ จิตมันแตก บอก บอกตรงๆนะคะว่าจิตมันแตก แล้วงานมันจะเหมือนแบบต้องรีบอ่ะ ต้องรีบทำแล้วมันขาดรายละเอียด ถ้าทุกคนต้องการงานคุณภาพนะ จงจัดไปทีละเรื่อง แล้วก็ลำดับความสำคัญของสิ่งที่คุณต้องการ อ้าว สมมุติว่าคุณจะจัดการเรื่องงบประมาณ อ่า อันนี้คือค่าเทอมลูกใช่ไหม อันนี้คือค่าประกันชีวิตใช่ไหม อันนี้คือค่าอะไรต่างๆ ห้าค่าสิบค่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณเรียงลำดับมาให้มัน คุณหยิบมาให้มันเป็นลำดับของคุณนะคะ โอ้โห อันนี้แล้วแต่ของใครไปจัดการซะนะคะ ให้ลำดับความสำคัญแล้วก็ แล้วก็ทำในแต่ละเรื่องอะ ข้อนี้คุณจะต้องไปจัดการมัน แล้วก็มาวางไว้ อันนี้ได้แล้ววาง อ่า ข้อที่สอง คุณไปหามาซะ ไปจัดการไปบริหารจัดการมาซะ เอามาวาง คุณทำไปทีละเรื่องนะ เพราะในอดีตเนี่ยคือทำมาแล้วแบบหวานกระจายไปหมดเลยนะคะ กลายเป็นเหนื่อยมาก ทำมันทุกงาน ทำมันทุกเรื่อง ทั้งประสาน ทั้งติดต่อ ทั้งหาเงิน ทั้ง โอ้โหนะคะ พอเงยหน้าขึ้นมานะ ที่รักทุกคน ก้มหน้าตั้งแต่ตอนลูกอายุช่วงเป็น อ่า ช่วงขวบหนึ่งอ่ะ พอเงยหน้าขึ้นมาลูกอายุยี่สิบปีอ่ะ ชีวิตร่างกาย โอ้โห ไม่ได้ดู ไม่ได้แล ไม่ได้อะไรเลย ใช้ชีวิตเข้าแรกนะคะ เป็นคนที่ทำงานหนัก เป็นคนที่ทำอะไรหลายอย่าง แล้วมันเหนื่อยมาก แล้วก็ลืมดูแลสุขภาพของตัวเอง พอลืมตาขึ้นมา ร่างกายมันจะไปแล้ว มันจะตายแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจงจัดลำดับความสำคัญนะคะ ข้อต่อไปที่จะบอกทุกคนนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรให้เราจัดการกับอุปสรรคที่ขวางทางเราอ่ะ คุณจะต้องใช้พรแสวง พรแสวงคืออะไรคะ คือความรู้ คือทักษะ คือความชำนาญการที่คุณพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะจัดการกับปัญหานั่นแหละ เรื่องของทักษะนะคะ คุณไม่ต้องไปคิดว่าฉันยังไม่เก่ง ฉันยังไม่พร้อม ฉันยังไม่เชี่ยวชาญชำนาญการนะคะ ลงมือทำ ลงมือทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ตั้งใจ ความตั้งใจ ความแน่วแน่ ความอดทน ความเด็ดเดี่ยว อะไรต่างๆที่มันเป็นคุณสมบัติที่จะต้องพาให้คุณไปให้ได้เนี่ย คุณดึงมันมาใช้ให้หมดเลย ความกลัวมีไหม มี แต่คุณต้องใช้ความกล้ามากกว่า ความกล้านี่แหละจะพาคุณเดินไป แล้วทักษะนะมันจะเกิดระหว่างทาง มันไม่ได้เกิดเดี๋ยวนั้นที่คุณตัดสินใจลงมือทำนะคะเพราะทักษะที่เชี่ยวชาญที่ชำนาญการมากขึ้นน่ะมันจะต้องถูก การลงมือทำไปสักระยะหนึ่งผ่านไปหนึ่งเดือนสามเดือนห้าเดือนหนึ่งปี คุณจึงจะเจอทักษะแล้วคุณจะสามารถเป็นผู้ชำนาญการเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการ จัดการกับปัญหาชีวิตของคุณ เข้าใจไหมคะ อย่าอนุญาตให้อุปสรรคใหญ่เกินใจคุณ มีพลังขึ้นมาไหมคะ ขจัดปัญหาได้บ้างไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในความตื่นรู้ ในการตื่นรู้ของเราเนี่ย จงนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิต จงพา คำว่าตื่นรู้เนี่ยให้มันรู้แจ้งให้มันเห็นจริงให้มันรู้ว่าไม่มีอะไรนะคะใหญ่เกินใจเราหรอก ไม่มีอะไรที่เราจะ ทำไม่ได้ถ้าเราตัดสินใจที่จะทำมัน เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จงพาตัวเองเดินไปสู่เป้าหมายอย่างคนที่ประสบความสำเร็จเดิน เอาคนที่ อยู่ในเป้าหมายนั้นเอาคนที่ประสบความสำเร็จคนนั้นมาสิงร่างของคุณแล้วออกเดินทาง อุปสรรคที่ขวางหน้าใช้ขาเขี่ยออกมันก็ล้มแล้วค่ะเพราะว่าถ้าใจคุณมันใหญ่อุปสรรคคุณจะ มองไม่เห็น คุณจะไม่ให้ค่ามัน เราต้องเป็นคนแบบผู้สำเร็จออกเดินทางเข้าใจไหมคะ เซลล์ทุกเซลล์ความรู้สึกทุกความรู้สึก ความเชื่อทุกความเชื่อที่อยู่ในเซลล์ของคุณเขารับรู้ได้จาก ความคิดความรู้ความรู้สึกการกระทำของคุณมันจะถูกสั่งส่งเข้าไปในร่างของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณจะสั่งสมองของคุณสมองของคุณจะสั่งร่างกายของคุณ ให้เป็นผู้ที่ โฟกัสแต่สิ่งที่สำคัญ โฟกัสแต่เป้าหมายอุปสรรค เคลียร์ออกไป โอเคไหมคะ เข้าใจไหมคะ แล้วก็มีอะไรที่จะแถมๆอีกตอนนี้ก็คือจบแล้วนะคะแค่แค่ อ่าแค่คุณใช้ พรสวรรค์ แล้วก็พรแสวงแค่นั้นเองนะคะที่เหลือก็คือเติมเติมใส่เข้าไปให้นะคะ จงอดทนกับสิ่งที่ ยาก และอดใจกับสิ่งที่อยาก อันนี้ อันนี้ อันนี้ข้อมูลของ อันนี้คำพูดคำคมของคุณขุนเขานะคะ เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ จงทน จงทนเจ็บแป๊บเดียว หรือจะเจ็บ หรือจะเลือกเจ็บตลอดชีวิต โอ้โห คำพูดเขานะคะ สุดยอดมากนะคะ และ และ และข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆ อันนี้มีคำหนึ่งที่ ที่มันดีมาก ถ้าจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ส่งรอยยิ้มสวยๆก่อนนะคะ ถ้านะคะ อันนี้คือจบแล้วนะคะ ถ้าคุณมองอุปสรรคมันยิ่งใหญ่ คุณจะตกเป็นเหยื่อของการเกิดทันที ถ้าจิตคุณยิ่งใหญ่ ใจคุณเหลือๆ คุณจะชนะเกมแห่งการเกิด โอเคไหมคะ ต่อให้วินาทีนั้นนะคะ คุณไม่สามารถที่จะจัดการกับอุปสรรคได้ สิ่งที่ครูเพิ่งอยากจะบอกคุณนะคะ จงนะคะ อันนี้จบแล้ว จงทำสภาวะอารมณ์ จงยกระดับจิต ยกระดับใจให้มันอยู่เหนืออุปสรรคทั้งปวง คุณทำได้ไหมคะ จบแล้วค่ะ ถ้าคุณทำไม่ได้ก็มีวิธีเดียวค่ะ ลงเรียนคอร์สนะคะ จะพาทำสมาธิแล้วจะพาคุณไปสู่สนาม quantum field แล้วจะพาคุณดื่มด่ำกับสิ่งที่คุณกำลังจะไปเป็น แล้วนำไปใช้ต่อยอดชีวิตให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณเอง สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วจะมาเพียง สามสิบ นาที ขอบคุณมากที่ติดตาม สวัสดีค่ะ